พันธุ์อะไรครับ
เป็นพันธุ์พื้นบ้านครับ
อ๋อพันธุ์พื้นบ้านศรีสะเกษ
ครับครับ
ซึ่งเหมาะแก่การทำส้มตำ
ครับ
ลักษณะของเนื้อมันเป็นไงครับเนื้อของพันธุ์พื้นบ้านเนี่ย
ก็เนื้อกรอบนี่ครับ
เนื้อกรอบลูกหนึ่งเนี่ยน้ำหนักกี่กิโลเวลาเราส่งขายครับ
ประมาณกิโลครึ่ง
ครับหลังจากปลูกลงดินไปแล้วเนี่ยมันกี่เดือนกันครับถึงจะเริ่มเก็บผลผลิตครั้งแรก
ประมาณ 6-7 เดือนครับ
6-7 เดือน
ครับ
เก็บครั้งแรกอะที่เก็บไปนะได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
ได้80 ถุงครับ
80 ถุงนี่มันกี่กิโลกันครับ
ครับ 800ครับ
800 กิโล
ครับ
ครั้งแรกนะครับ
ครับ
พี่โอปลูกครั้งแรก ในการปลูกมะละกอ
ครับ
แล้วรู้จักคู่หูเนี่ย ครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ
เพื่อนบอกครับเพื่อนปลูกแล้ว มาบอกให้ว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีครับ
พอเราปลูกไปกี่เดือนแล้วก็พอมาบอก
ปลูกประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือนเขามาบอก
ครับ
เรารู้สึกยังไงกับการเจอ
ก็อยากลองครับอยากลองเอามาฉีดครับฉีดดอกครับฉีดตามดอก
ใบเบยพ่นไหม
พ่นเหมือนกันครับ
พ่นใบด้วย
ครับ
อัตราส่วนยังไงครับในที่5 ไร่ 2,000 ต้นเนี่ย
ใช้ถังพ่น ถัง20 ลิตร
ครับ
ใส่1 ช้อนครับ
1 ช้อน
ครับ
แล้วก็ตัวไคโตซานนะครับ
1 ช้อนโต๊ะครับ
ต่อน้ำ20 ลิตร
ครับครับ
พ่นถี่ห่างยังไงครับตั้งแต่เริ่มปลูกมา
10 วันครับ10 วันต่อครั้ง
10 วันครั้ง
ครับ
ทุกตลอดมาจนเก็บเกี่ยวเลย
ครับ
ถูกไหมครับโรคมะละกอพื้นบ้านของศรีสะเกษเนี่ย มันมีโรคอะไรบ้างครับ
โรคโคนเน่าครับรากมันเน่าครับราก
รากเน่าเป็นน้ำเยิ้มๆอย่างนี้เหรอครับ
ครับ ครับ
มีบ้างไหมครับมีสักต้นสองต้นไหมในแปลงของเรา
น้อยครับน้อย มีไม่มากครับตอนนี้ครับ
ไม่มาก ครับเห็นผลครั้งแรกจากการฉีดคืออะไรครับ
ดอกไม่ร่วงครับ
พอดอกไม่ร่วงแล้วอันที่สองที่พบเห็นคืออะไร
มันติดลูกครับ
มันติดลูก
ครับ
ทุกลูกนี่ไม่มีร่วงเลย
ครับ
เราเก็บครั้งแรกเมื่อตอน6 เดือนใช่ไหมครับ
ครับผม
มะละกอเนี่ยเราจะเก็บกี่วันครั้ง
15 วันครับ
15 วันครั้ง
ประมาณ15 วันครับครับผม
อายุไขของมะละกอเขากี่เดือนกี่ปีกันครับ
ประมาณปีกว่าๆ
เก็บมากี่ครั้งแล้วครับ
3 ครั้งครับ
เก็บมา3 ครั้ง
ครับผม
รวมผลผลิตที่หลังจากใช้คู่หูเนี่ย3 ครั้งเนี่ยรวมกันได้กี่กิโลครับ
ได้ประมาณ10 ตันครับ
3 ครั้งรวมแล้วได้10 ตัน
10 ตัน ครับ
ที่ตลาดเขาพอเขาซื้อเนี่ยเขาบอกไหมว่ามะละกอเราเป็นยังไง
บอกว่าลูกสวยครับ
ลูกสวย
ครับน้ำหนักดีครับ
เราหนึ่งลูกเนี่ยที่ส่งตลาดเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ประมาณโลกว่าๆครับ
โลกว่าๆ
ครับ
ถือเป็นที่ตลาดต้องการ
ครับผม
พี่โอครับผมขออนุญาตถามพี่โอแบบเมื่อ ก่อน นะครับตอนที่พี่โอปลูกมะละกอครั้งแรกเนี่ยพี่โอก็ใช้ปุ๋ยทางดินด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ปุ๋ยทางดินเนี่ยมันส่วนใหญ่เขาใช้เป็นสูตรอะไรครับ
สูตรเสมอครับ
สูตรเสมอนะครับ
ครับผม
และพี่โอใช้ทั้งหมดเนี่ย5ไร่เนี่ยกี่กระสอบครับ
ประมาณ 5-6 สอบครับ
5-6 กระสอบตีซะ 6กระสอบกันแล้วกัน
ครับ ครับ
6กระสอบ5ไร่นะครับแล้วหลังจากมาเจอคู่หูเนี่ย พี่ใช้ปุ๋ยทางดิน ไปกี่กระสอบครับใน5ไร่
ตอนนี้4กระสอบครับ
ตอนนี้4กระสอบ
ครับ
4กระสอบกับคู่หูแล้วก็มีพวกฮอร์โมนอะไรไหมครับ
อ๋อไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้เลย
ครับ
คู่หูล้วนๆ
ครับครับผม
อ๋อ ขนาดนี้มั่นใจขนาดไหนครับในการที่ใช้คู่หู
ครับมั่นใจครับ
จะเก็บครั้งต่อไป
ครับผม
คาดว่าผลผลิตเราจะเพิ่มขึ้นไหมครับ
ดูแล้วน่าจะเพิ่มขึ้นครับ
น่าจะเพิ่มขึ้นนะเราจะเก็บได้สักกี่ตันครับคาดการณ์
คาดการณ์ว่าประมาณ8 ตันครับ ครั้งต่อไป
ครั้งต่อไป8ตัน
ครับครับผม
ไอ้นั่น3ครั้งรวมกันได้10ตัน
ครับผม
นี่ครั้งต่อไป8ตันดังนั้นพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ก็คงจะได้รับความรู้นะครับในการดูแลแล้วก็ปลูกมะละกอเพื่อการค้าในการทำส้มตำให้กับพี่น้องทั่วประเทศ